ไปบ่ถือเลยบาด
<laughs> เฮ้ยเขาปล่อยจังสี่บาทเดียว
บ้านนอกเข้ากรุงความ
โอ้มานั่งอยู่ศาลพระพรหมเด้อ มาเอาพวก
ไปบ่เป็นเลย
มาหาพวกข่อยอยู่ศาลพระพรหมเด้อ
บ้านนอกเข้ากรุงอยู่บ้านจะไปเช็คอินอยู่ไส
มันก็รู้โพดเบิ่งในพี่น้องเอ้ย มันแมนบ่หือ
เบิดบาด
สิไปจังใดมาจังใดต่อบาดทีนี้ ข้าเจ้าก็ไปต่อเหรอ ข้าเจ้าก็บอกเขามาจะเขาบอกเขามานี่แหละเขาสิไปจังใดบัด
จากไปบ่เป็นเลย
<laughs> สองคนมานั่งเด้อต้องยอผู้ข่อยถ่ายอยู่ศาลพระพรหมเด้อ
ไปบ่เป็นเลยข่อย
<laughs> ฟังได้แล้วเฮาบาทนี่
เขาเจ้ากระถิ่มเขาคักโพด
เออ
อีตัวไอ้มาโรงแรม
ตัวไอ้มาโรงแรมวะ
โอ้ไปเช็คอินใส่ห้างพร้อมบาดนี่
เออ
ทั้งห้างทั้งโรงแรมอยู่หม้องเดียวกันจะไปเช็คอินอยู่ไส
เออ จะว่าไปเช็คอินอยู่อันปุ่นบ่ไอ้ร้าน DIY เขาจะว่าอยู่ชั้นสองว่าซั่นวะ หรือห้างท็อปอยู่ชั้นล่าง
จาก
<laughs> บ้านนอกเข้ากรุงพี่น้องเออ จากเข้ากรุงน้ำเขาเจ้าเทื่อหนึ่ง เออ ผู้ข่อยนั่งถ่ายอยู่นี่เด้อครับศาลพระพรหมนี่ล่ะ
นี่แหละ
มาเอาพวกข่อยแน่
เบิดเลยไปบ่เป็นเลยบัดนี้
มาเอาพวกข่อยแน่เด้อ
มาทำแหม ยมเจ้าอยู่ไส
<laughs> ไปบ่เป็นแล้วนะพี่น้องเอ้ย
เขาจะไปใส่ต่อวะ
จักแง่ว่าห่วย
ส่งโลเคชั่นมาฆ่ากันดอกนี่
เออขากันบักคักๆเลย ยังสิไปเช็คออกเช็คอินทางใดบัดนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่เป็นน้ำเพิ่นได้นี่
ผู้ใดอยู่ใกล้ๆนี่ก็มาซอยพวกผมแน่นี่
ว้ายผู้สาวผู้สาวสาว เขาเจ้าสิแล้วโตนเนาะบ่เหรอเขาเจ้าสิแล้วโตนเนาะบ่เหรอ
เนี่ยว่าเขาเนี่ย
จังใด
ไปบ่เป็นเลย
ยังไง จังไดต่อล่ะเฮาบัด ฮะ
ถ้าจิบ่ไปนอนวัดผมบอก
สิบ่ได้ไปหาหลวงพ่ออยู่วัดเท่านั้นแหล้ว คือยัง เดี๋ยวคนย่างไปย่างมาเนี่ยเขาเจ้าไหว้เฮาหลายเทื่อแล้วเด้
หมาย
มารยาทดีเด้เนาะ
มารยาทดีเลย
<laughs> มารยาทดีเด้
เมืองพิษณุโลกนี่
เออเป็นคนมีมารยาทเด้ ผู้ใดย่างเขาย่างออกเขาเจ้ายกมือไหว้ปั๊บอย่าไหว้ปั๊บหลุดไหม
เบิดคำสิเว้ากัน
ขึ้นพอหนังเรื่องหยังก่อน
แย้มแย้ม
เออยับยับตัวท่อนเอาเปิดเพลงได้ข่อยอีกเป็นยังนี่ <laughs>
ไปบ่เป็นเลย
ไปจังไหนบัดนี้จะไปจังไหนมากไหนเฮ็ดไหน
ลุงป้าเอ้ยมาหาบ่ข่อยแม่ เจ้าจะเฮ็ดกับหลานจั่งซี้ มาเด้อฟ้าวมาเด้อ
<laughs> เอาแล้วเอิ้นพี่พ่ออีแม่มารับข้อยเอาเด้อมาเอาข้อยเด้อ ข้อยไปบ่ถูกก็เด้
ตั้งแต่ขี่รถมาแล้วนะเจ้าหนีข่อยนะ
เออ ว่าจั่งใด <laughs>
ซุมเจ้าแกล้งข่อยบ่ล่ะนี่
ตอนแรก ตอนแรกเราก็นึกว่ากันคนพิษณุโลกเขาเจ้ามีมารยาทดีเนาะ เฮามานั่งอยู่นี่เขาเจ้าก็ละไหว้เอาไหว้เอาติที่ไหนได้ <laughs> เขาเจ้าไหว้ศาลพระพรหม
ไหว้ศาลพระพรหม มาฮอดยังมาแกล้งเราเด้ส่ง location จักส่ง location อิหยังมาเด้เดี๋ยวนี้
อันนี้มันห้างเด้เนี่ยมันบ่แม่นโรงแรมเด้นี่
เออ แม่นเฮ็ดคักเนาะ
เขาปล่อยบ่ข่อยคักปล่อยบ่ข่อยแน่แท้
ถ้าลิโตนก็ฟ้าวมาเด้อ
ใครเห็นคลิปนี้ ขอความช่วยเหลือด่วน
มาเด้อฟ้าวมาเด้อ
<laughs>
เห็นว่าแกล้งพี่กูหน่อยเดียวนั่นก็เอาคืนบ่ได้นี่
โอ้จิโกนี่เนาะ นี่แต่
เอาคืนกันเร็วโพด
<laughs>
เว้าหยอกซื่อๆดอกกันนั่นน่ะ
ไปบ่เป็นแล้วเด้อครับพี่น้องเอ้ยตอนนี้ผมอยู่นี่นะครับอีหยังวะท็อปแลนด์ว่าซั่นว่า โอ้มันแม่นบ่ล่ะมันแม่นโรงแรมบ่มันห้างเด้นี่นะห้างท็อปเด้ข้างล่างเนี่ย
แกล้งกัน
<laughs>
แกล้งกันหน่อยเดียวหนึ่งมาเฮ็ดกันแฮงโพด เอาคืนก็เอาคืนกันแฮงโพดเด้อเดี๋ยวนี้
จังวะเอาเฮามาปล่อยไว้นี่แหม
จักส่ง
ตัวเฮาเด้บัด
location จักส่ง location หยังมาดอก
<laughs> บ่มืดสิให้แล้วเด้อบ่มืดมันให้แล้วเด้อ มีคนตอบบ่ บ่มีคนอ่านแล้วเด้อสองคนแต่บ่มีคนตอบ ส่ง LINE ไปบ่มีคนตอบ
ไปนอนวัดเถอะไป
เป็นสงสัยโตกับอ้ายสิได้ไปนอนวัดนั่นล่ะ
ไปนอนวัดดีกว่า
วัดที่เพิ่นสิถวายเทียนนั่นนะ
จำได้อยู่นะขี่ผ่านมาอยู่นะเมื่อกี้นี่
เออเมื่อกี้กี่ผ่านมาติ ไปขอพระอาจารย์เพิ่นนอนวัดก่อนจะเป็นหยังเฮา
ถ้าเพิ่นบ่ให้นอนก็ต้องเป็นใต้สะพานลอยแล้วล่ะ
ไปจั่งใดมันไปต่อบ่ถูกอะเดะนี่ จั่งใดจั่งใดมาจั่งใด สิไปจั่งใดมาจั่งใดต่อเฮาบัดนี้มืด
จัก หรือจะไปกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
เอ้อ ปล่อยค้างได้อีก
ก็ขี่ตามแม่น้ำไปเลยวัดไปหน่อยนึง
อ๋อ
สิบ่ปิดแล้วบ่คือปานนี้ ตายหิวข้าวก็หิว
เออ
เบิด
ขับรถมาก็เมื่อยเมื่อย มาแล้วยังมาเจอจั่งซี้อีกเหรอ ยังไงยังไงต่อ ยังไงต่อ <laughs>
หึบ่แม่นแม่นแล้วบ่โอ้ยบ่แม่นเว้ย
บ่แม่นบ่
นั่งท่าคอยทางอยู่เดะตอนนี้
คอยไผอะ
แนมเบิ่งแต่รถตู้พู้นตั่ว ถ้าแม่นรถตู้ก็สิแม่นตั่ว
แม่นบ่ ทัก LINE ไปก็บ่มีผู้ใดตอบแหม ยังไงต่ออะ
จักสิให้ข้อยเข้าไปจั่งใดแหล้วพู้นน่ะ หน้าประตูก็มีแต่คนงามๆเนาะ
เออ
เบิ่งซุมข้อยแต่งตัวแหน่
เบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเขาเจ้าหรูขนาดใดข้อยมันสิกล้าไปเอ้าข้อยถามดูเอ้า
ดีตั่วขี่รถกระบะมาเขาเจ้าให้เข้านี่
<laughs> โอ้ยเหลือตัวเจ้าของเด้บัดนี้
เขาเจ้าบ่ให้เข้านี่เวรกรรมเลยนะ
เขาเจ้ามาเฮ็ดหยังกับข้อยอยู่ไสนี่โอ๊ยเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 
หึ ฮ้วยบ่แม่น
ข้อยก็เหลือโตนเจ้าของเด้บาดนี้
ลุงป้าเอ้ยฟ้าวมาเด้อ อย่ามาเฮ็ดกับหลานคักหลาย
จั่งใดต่อน้อ อันรปภ.เขาเจ้าก็แนมหน้าเราแล้วเดะเมื่อกี้น่ะ
แม่น บ่เขาเจ้าจะมาไล่ซะบ่
เขาเจ้าสิบ่ไล่แล้วบ่บัด มานั่งสิบ่มาลักเขาสิบ่ว่าเรามาลักสิมาลักยกพระพรหมเพิ่นบ่
บ้า หน้าตาเรา
<laughs>
หน้าตาเราแฮ่งเป็นมิตรอยู่
โอ้หน้าตาเป็นมิตรอยู่เนาะโอเค
อืม <coughs>
โอ้ปงมาแล้วมงมาแล้ว
โอ้ยระแวงแต่รถคันขาวๆนี่แหละ ฟ้าวมาเด้อลุงป้าเด้อ ต้องการความช่วยเหลือด่วนตอนนี้ แหละครับผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ
เบิ่งดู
ช่วยบอกลุงป้าหน่อยเด้อ
เออฝากบอกเพิ่นแหน่
ครับ ฟ้าวบอกเพิ่นมาเร็วๆแหน่
เออถ้าผู้ใดติดต่อเพิ่นได้ก็บอกเพิ่นแหน่เด้อ
ไปบ่เป็นล่ะ
พวกข้อย <coughs> ไปบ่เป็น
มาเฮ็ดกันคักแท้
โอ้โอเคครับผมคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
ต่อกัน